จันลงทง นก นกติดแห้ว นกอย่างไรจัน
เจ้า
นกเจ่า ว้ายนกเจ่าค่ะ นกเจ่าติดแห้ว นี่จะลงไปหันเตีย
ไปยามเบิ่งเมื่อวานนี่เว้นบ่กล้าเอา แล้วมันญาติ
ไหนมันเทศญี่ปุ่นเป็นหัวแล้วค่ะ หัวบวชเป็นไหนบ่
แกะ
นี่ดิ
เบิ่งอันมันโคนมัน
เออโคนมันแตกเลย
โคนต้น มันสิหัวใหญ่นะ อันอยู่น้ำโคนนะ
โอ้นี่เดี๋ยวมันแตกใหญ่ๆนะ
อันนี้มันสี่มันสิหัวใหญ่นะ
เดี๋ยวมันแตกออก โอ้ตุ
อู้น่ะ
โอ้เสียบ เสียงแกรด เสียงแกรด น่ะ โอ้เป็นหัวแล้วเนาะ อายุ120วัน
จ้ะอันนี้100มื้อเนี่ย
โอ้อันนี้นี่100มื้อยังบ่ถึงปานใดแล้วนะ
วันที่16ธันวา
โอ้
ครบ120มื้อ
อันนี้แค่100มื้อถ้วน <laughs> แค่100มื้อถ้วนโอ้ได้เป็นหัวเลยแล้วนะ
หัวมันใหญ่
เป็นหนึ่ง
หวานดี
เออหวานเนาะแม่นบ่หวานแม่นบ่ยายจันหนึ่งแล้วแม่นบ่
มงกุฎหยังก็เหลืองมงกุฎเด้
หัวมัน
ก็ชำนาญด้านการขุด
<laughs> นั่นการขุด
อุ้ย
โอ้ยเลิกเข้าไปอีกเสียง
มันถืออันอีกหัวนึงมันสิแบบอยู่จุ่มๆกันเลยไหม
โอ้มันจะเป็นพวงเลย
จานเป็นพวง
เอาเสียมน้อยโอ้ยโอ้ยยายจันสิมาขุด เอาเสียมใหญ่ให้เลย <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งนี่ก่อน หนักอยู่ป่ะ บ่แมงดอกว่าเนาะเนี่ย
แมง
เนาะบ่แมงดอกนะคะหัวที่ได้มาอีกหัวนี่กำลังขุดอยู่ค่ะ มันแจ่วเป็นพันธุ์มันเทศญี่ปุ่นค่ะ เออก็เป็น
มันจะเป็นพวง
มันเป็นพวงอยู่นะ ขุด
อ๋อ จะไปใส่ มันเอาเราได้หัวเนี่ย มันไปพอ
แม่นบ่ล่ะ เอ๊ะมันแตกของพี่หรือเปล่า บ่มา ได้ใส่แดงๆมันมาแล้วนะ อ๋อยังบ่ใหญ่เป็นอย่าเพิ่งขุดมันเถอะวะ
อุ้ย
ขนาดมันอะไรน้อยอยู่บ่ นั่นน่ะมันยังน้อยอยู่นั่นน่ะ
ก็สิขุดออกมาให้มันเบิดตัว
มองนั่นติ นั่นเห็นบ่เห็นทางไอ้นี่ดิ เห็นติ่งมันอยู่น่ะอ๋อค่ะ นี่เป็นเวลาว่างเนาะค่ะที่ พากัน มาขุดเอามัน อายุ
คนขี้คร้านออกไปตลาดเนาะซื้อมันโลเดียวก็ได้
แม่น หนึ่ง ก็ หัวก็ใช้ได้อยู่เนาะแค่อายุ100มื้อ
เนี่ย
100วัน
มันเริ่มเป็นเสี้ยนดินเลยต้องเอาขึ้นก่อนกำหนด เพราะว่าเราวางปูนขาวบ่ได้ดี
สวยอยู่สวยอยู่ ออกเหลืองๆบ่นี่
ออกเหลือง
ผิวเหลือง
นวลๆจ้ะ
ผิวเหลืองนวลนั่นได้อีกอันนึงทั้งนั้นอันแต่สิอันน้อยแล้วบ่น่ะ
อันนี้อันน้อย
เออติ่งมันน้อย
มันซื่อๆติ่งมันซื่อๆ
เอ้า
เขียงหาย
จั่งซี้เด้อเคียงหาย นี่แหละค่ะมันเทศที่เทื่อนึงถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วค่ะตอนปลูก
อ๋อสิติ่ง
อันนี้ได้ผลผลิตคือมาขุดให้เบิ่ง
ติ่งน้อย
โอเคตัวเนี้ย แค่100มื้อเนาะ โอ้นี่ก็แตกหลายเด้นะเบ้น โอ้หน่วยหัวบักใหญ่เลยนะ ว้า แค่อายุ100วันนะ โอ้ถ้าแบบมันสมบูรณ์ดีอะเนาะ
บ่กล้าจงย้านเสียนดินลงหลาย
ค่ะ เจ้าของผู้เพิ่นปลูก <laughs> เพิ่นใช้เวลาว่างจากการทำงานนะคะ เพิ่นมาปลูก ป๊าด ป๊าดเบ้น โอ้โห หัวบักใหญ่เลย ว้าว โอ้ค่ะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด ป๊าด มันกำลังเริ่มเป็นเสี้ยนดินเด้หั่นน่ะ
กำลังเริ่มเป็นเส้นดินแล้วเลยสิฟ้าวเอาออก
เนี่ย เออ
แรกว่าจะเอาออกธันวาว่าบ่ทันละ
เริ่มเป็นเสี้ยนดินค่ะ ว่าวางปูนขาวบ่พอ เป็นงาม นี่อีกอันนั้นนึงอะ ปลูกขุดตามกอมันแค่มันแตกอะเนาะ แตกออก หัวบักใหญ่เลย
เลือกของแต่ทีนี้ลายหัวมันก็
เออนี่เดี๋ยวอีกกอนึงมันแตกแล้วเด้เนี่ย มันดันออกมา
เสีย
ไหน
แต่ละกอมันสิมี
มีอีกวะ โอ้มีหลายอันโอ้
ประมาณ 3-4 หัว เราต้องหาว่ามันไปทางใด อยู่นำกันนั่นตัวมันถึงขาด
ไปซ่อมคัน <chuckles>
คันหน่อยนะมัน บ่เป็นตาเอาปลาขึ้นได้ดอก
อืม
งัดมัน
ว้ายอีกแล้วเสียมหักค่ะ
เสียมหัก แรงไร
เออ เสียมหักแต่ว่าดินก็บ่ถึงกับแก่นดอก
มันงัด
เฮางัดซื่อๆ
ก็ลึกเนาะ
ลึกอยู่แล้วน่ะ <chuckles> ลึกอยู่ต้องเอาเสียมรุ่นใหญ่แล้ว
ว่า
เดี๋ยวไปเอาเสียมรุ่นใหญ่มาให้ รุ่นหนักๆเลยอันนั้นเป็นลำไม้ไผ่น้อยๆต้องรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นบักใหญ่เลย <laughs> แต่ว่าหนักเด้เนี่ย หนักมากค่ะ บ่ หักซ้ำ โอ้โหใจมันน่ะนี่อุ้ยใจสีเหลืองแบบ
เหลืองนวลๆ
ครีมๆเด้เออนี่ค่ะ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดแบบใดก็เฮาเบิ่งกับท่านครูอะ ต้ม
ต้มใส่เกลือนิดนึง
ต้มใส่เกลือนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวรอชิมเบิ่งมันสิเป็นรสชาติแบบใด มันเทศญี่ปุ่น ท่านได้ต้มบ่เนี่ย เอาไปหวานน่ะ
บ่ไปให้ครู
โอ้เอาไปฝากหมู่อยู่ค่ะเมื่อวานเนี่ยบ่ทันได้ถามรสชาติเพิ่นแม่นบ่ <laughs> นี่แหละค่ะหลังจากที่เวลาว่าง ของน้องนะคะเลิกจากงานประจำ กลับมาปลูกมันเทศโอ้ยปลูกผักนานาชนิดค่ะต้นไม้นานาชนิด ไผ่ตรงก็มีค่ะไผ่ตรง อันนี้ก็เป็นดอกแคป่า ขอบสระ ยายจันอยากรุ่นซิดเบ็ด <laughs> เพิ่งยายจันรุ่นซิดเบ็ด เบ้นหวานเธอซิดในกระชังหรือเธอซิดข้างนอก ข้างนอกอ๋อ ยายจันซิดได้ปลาเค็ง
หยุดก็ดิ้น
<laughs> หยุดอย่าดิ้น ปักมือนะ
มันปวดยากแล้วนะ
เออ แป๊บเดียวค่ะ เอาหัวอาหารเป็นเนี่ย ออกมานาค่ะ หลังที่จากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เลยออกมาเบิ่ง พอดีพาน้องยายจันค่ะ พากันมาขุดมันพร้อม ยายจันก็เลยซิดเบ็ด <laughs> ซิดเบ็ดในสระเจ้าของ <laughs> เมื่อวานนี้เพิ่นซิดไปเพิ่นเอาปลาเข็งไปลาบแซ่บหลาย นี่ยายจันก็ซิดเบ็ดนั่นตอดแล้ว ยายตึงแล้ว โอ้ย เอาไหมเอาไหม ตอดมันตอดเนี่ย
ตอดเนี่ย
เออ ตอดเนี่ยซื่อ
เนี่ยหล่อนเนี่ยนั่น
นะเงี้ยหล่อนซ้ำ
แล้วมันสิได้มัน
โอ
โอ้โหไปเขียงไง
้ ปลาเข็งใหญ่โอ้ตกซ้ำ <laughs> มันปักบ่ดียายจันพุ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นดีใจ
มันกินบ่ดีเนาะ
เอ้าตัวใหญ่เนาะยายจัน
โตบักใหญ่
เดี๋ยวแล้วค่ะรอลุ้นเบิ่งปลาเข็งใหญ่ นั่นเอาอีกแล้วยายจันยับแล้ว ดิ่งกันแล้ว โอ้โหอันนี้ปลา โอ้ยยายจันปลานิลน้อยเอาปล่อยมันซะ
โอ้ปลานิลน้อยปล่อยบ่ฮ้องเอา
เออปล่อยปล่อยปล่อยปลานิลบ่เอา
บ่อยากปลานิล
เออปลาเข็งน่ะเนาะมันจังนั่นดี มันจังมันดีมันบ่เมื่อวานน่ะ
ตัวน้อย มันเนาะ
ยายปล่อยแล้วมันเป็นปลานิลน้อยค่ะ มัน แต่ถ้าเป็นปลาเข็งสิพากันเอาอยู่ ยายจันลองอีกไหม <laughs>
โอ้ตัวใหญ่เว้ยมันได้นะ
เนาะ ตัวใหญ่ตัวบักใหญ่เลยตัวบ่เป็นตัวทอยเว้นได้เมื่อวานนี่หรือ
อืม บ่มีหัวอาหารแต่ว่ามีแต่มันนะ
ยายย้อน เด้
อืม
โอ้ยมันก็ถือว่ากับอยู่กับธรรมชาติอยู่แบบเนี้ย หยิบแล้วยายจันบ่แม่นเบิดแล้วหรือเงียเดี๋ยวรอเบิ่ง มันดึงบ่
อืม บ่ดึงมันตอดกินหญ้าซื่อนะ
น่านเหียหลุด
ถ้ามันดึงอยู่
ปลาในกระชังบ่อน
หญ้าหลอด
บ่หล่อนแล้วหรืออันนั้นดึงแล้ว ว้ายมันหล่อนแต่ที่แรกแล้วเออ
หลอดซ้ำ
บ่โดนเนาะถ้ามันสิกัดที่กินน่ะเนาะ
เออแล้วมันสิกินเนาะ
กินแป๊บเดียวอ่ะ นั่นกำลังเอาแล้ว อย่าบอกด้วยว่านั่น
มันเหี่ยน มันเหี่ยนออก
ได้จันได้จัน
นั่นน่ะ
นะ
มันเหี่ยนหญ้า
เออ เลี้ยงปลาในกระชังเป็นปลาหมอเทศค่ะถือว่าได้ผลเนาะค่ะ ตอนคลิปนั้นสาวอีสานก็ ถ่ายให้เบิ่งอยู่ตอนที่เฮ็ดแรกๆเอาหัวอาหารมาให้แรกๆเลี้ยงตามบ่อธรรมชาติ ตัวปลาเห็นเงาตัวปลาค่ะ มันเป็นปลาขาวเด้จันดึงแบบเนี้ย
ปลาขาว
เออปลาตะเพียน คุณยายลองทดสอบเบิ่งกัน สิดเบ็ดในกระชัง เอาบ่จุ่มลงติ
จุ่มเลย
เนี่ยมันถอย
อย่ามันฟองดัง
เอาหลังเขาบ่แม่นเลิกอยู่หรือ หลังเขาเลิกอยู่ดอกอ้าว
โอ้ยหล่อนกัน มันหล่อน
หล่อนแล้วยายจันนั่น นั่นหล่อนแล้ว ลองสิทธิ์ในกระชังจมแล้วถอยจมแล้ว นั่นถอยจมแล้ว <laughs> ย่านมันหลุดไหลทั้งย้ายกับย่านตก
มึงพอ ท้องมัน
<laughs> ใส่
มึงท้องมันหัวหัน
อันโน้
มันกินหัวหัน
ป่าในกระชังตัวบักใหญ่เนาะแต่พอเห็นเขาเห็นมันบ่อนตัวใหญ่ๆนั่นแหม โอ้ ปลาเข็ง ปลา
มันเป็น
โอ้ตายตายโอ้ปลาโอ้ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาขึ้นไป
มาขึ้นมาค่ะเดี๋ยวมันเต้นออกอีกว่าหันกับตัวเท่านี้เด้เนาะ ปลา จมอีกแล้วแป๊บเดียว ปลาแค่แป๊บเดียวอะ
เอา ไป
ยายจัน
ไป
เดี๋ยวสิตก
เอาคันกูเดียวไว้พี่มึงไปมึงดึงนั่นไป
โอ้ปลาสันปลามาขึ้นมาซะนะ ปลา ตัวใหญ่เนาะ
มึงท้องมันดู มันกินหัวอาหาร
ปลา เอาวางก่อนยายจันบ่มีมือให้ โอ้ ปลาตัวบักใหญ่เลย วางเขาเดียวเนาะวางแป๊บเดียว
ต้อง
โอ้ได้ผลได้ผล
ให้มันคล้าย หัวอาหารค่อยกิน
อุ้ยแกะออกแกะออกยายจันก็ ไปทำอีหยังแล้วคะยายจัน ทีนี้ซิดนอกกระชัง วางในกระชังน่ะแป๊บเดียวค่ะทดสอบเบิ่งว่ามันสิตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ขนาดอยู่นอกสระก็ตัวใหญ่ น่ะจมแล้วยายจันจมนี่ เฮาดึงซ่า จมแล้ว
แม่
แน่
โหลด
จมแล้ว
เนี่ยมันยำยำยำแล้วมันกินยาเนี่ยนะ มันยำยับนะแล้วมันดึงริ้วโลด
อืม
มันสิกินแล้วมันดึงริ้วโลดนะ
เบิดแล้วยายจันนั่น เบิดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปขุดมันซอยน้องเขาก่อนค่ะโอ้ ปาดค่ะยังมีหัวใหญ่อีกอะเบ้น พันนี่คือพันใหญ่ <laughs> โอ้โห หัวบักใหญ่เลยโอ้มันสมบูรณ์มากเด้เนาะถือว่า สมบูรณ์มากๆหัวบักใหญ่ มาเด้อค่ะมาขุดมันเทศญี่ปุ่นนำกันมีแต่หัวใหญ่ๆ สีมันแม่สีงามๆสีมัน เสียมหลุดค่ะตอกเสียมเข้ากันก่อน คุณยายจันยังบ่ละความพยายาม เสี่ยวปลาเข่งไปลาบเที่ยงนี่ให้ได้ ค่ะลองขุดเบิ่ง เอาแค่พอกินนะคะเราเข้าร้อนแล้วนี่สาวสารสิลองขุดเบิ่งค่ะ ที่มันเห็นเป็น แบบนี้แล้ว เห็นแดงๆแบบนี้สิลองขุดเบิ่ง เสียมหลุดค่ะเสียมมันลั่น ว้ายโอ้นี่เสียมหลุดเสียมหลุด สับลงไปกันเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบนาน ยายจันหัวใหญ่ใหญ่
เอา
มา
หัวใหญ่ต้องเอาดวงใหญ่
แม่นอยู่
น้องจะไปเอาดวงน้อย
เออมาโยนมา
นี่บ่เป็นมันแตกดินะ
แม่นมันแตกเบิดแล้วน่ะแตกบ่รู้ว่ามันเสียอันหัวสมบูรณ์บ่สมบูรณ์แล้วเนาะ เบิ่ง สิได้หัวใหญ่บ่ ว้าว งัดขึ้นเลย <laughs> ว้าบ่ใหญ่ปานใด
แตก
นี่ ค่ะนี่
อันนี้
<laughs> ถือว่าได้อยู่ยายจัน เดี๋ยวว่าอันแน่แม่ มันน้อยเด้อ มันแตกบ่ใหญ่มันเลยอันน้อย นี่เด้อีกหัวนึงอ่ะ นี่เด้มันลอยมานี่เด้ เนี่ย ลอยมาเป็นติ่งค่ะเนี่ย อยู่ใกล้ๆกล้องนี่ เป็นติ่งมากับหัวบ่ใหญ่ยายจัน นี่มันเป็นติ่งเออนี่ เดี๋ยวรุ่นบ่หัวนี่ บ่ขุดเอาหลายค่ะขุดพอได้กินเบิด บ่ได้ขุดไปขายเนาะบ่ได้ปลูกไปขายเนาะค่ะก็สิปลูกแบบไว้พอกิน เป็นเวลาว่างที่น้องเขางานว่างจากงานประจำมาปลูกไว้ แม่ของน้องเขาตังแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่หัวหนึ่ง โอ้หัวนี่ทรงใหญ่ได้อยายจัน มาเบิ่งก่อน ขุดไปอีกก่อน หัวใหญ่ส่ำใด สิได้ใหญ่คือเพิ่นขุดบ่ โอ้ โอ้ต้องมาฟื้นเอาหลายๆเด้อนะเบ้นมันขนาดเป็นติ่งกับหัวใหญ่เบ้น ขนาดเป็นติ่งกับหัวใหญ่อ่ะ เดี๋ยวค่ะงัดขึ้นก่อน งัดลึกๆนี่ <laughs> ว้าวมาเด้อค่ะนี่ รุ่น โอ้โหอาจารย์ หัวบักใหญ่หัวบักใหญ่ หัวบักใหญ่หัวบักใหญ่ ค่ะ นี่ ชาวอีสานก็ขุดได้อยู่ค่ะ มาเด้อค่ะกินมันน้ำกัน อันใด ปลานิลถ้ามันตัวน้อยปล่อยมันเลย ไม่ต้องเอามัน เอาให้มันใหญ่ ติงติงนิดหน่อยนึง โอ้ยนี่ก็เป็นหัวน้อยๆยาวๆ ติ่งน้อยๆยาวๆเนี่ย หัวใหญ่ค่ะบ่ขุดหลายค่ะเอาพอไปต้มกินเบิด เดี๋ยวมื้อหลังจังมาขุดอีกใหม่ พอแล้วเท่าค่ะ พอแล้ว ค่ะ ถือว่าได้หลายแล้ว <laughs> มีแต่หัวใหญ่ๆ ได้ผลค่ะได้ผล ตอนแรกปลูกก็เป็นดินแห้งๆแล้งๆเนาะค่ะ นี่ได้ผลแล้ว ได้ยินว่าน้องเขาสิขยายค่ะขยายแปลงอีกอยู่ หลังจากขุด ชุดนี้แล้วสิไปขยายปลูก พักจากขุดมัน <laughs> มาซิดเบ็ด
บันเทิงใจ
ฮัลโหล
โตตาย
อันพากันมาซิดเบ็ดสั่งยายจันแล้วก็มาขุดมันเทศญี่ปุ่น
สัปดาห์ละ400 500สัปดาห์หนึ่ง
โอ้เอ้ยตัวน้อย
ตัวน้อยป่ะ
ก็น้อยดอก
บ่น้อยดอกเอายายจันเออเอา
ปลาเข็งธรรมดาด้วยนะ
เบิ่งดู ดีดยายจันนั่น
แม่นบ่อันนี้เป็นปลาเข็งธรรมดาติ
ปลาเค็งบ้าน
เข็งนาด้วยนะ
โอ้ สร้างว่า <laughs> ทั้งปลาเข็งเทศทั้งปลาเข็งนาเลี้ยงซ้ากันไปแม่นบ่
ปลาเข็งนาด้วยนะ
เลี้ยงควบคู่ จมเด้งไปเลยเนาะยายจัน
คันปลาเค็งกินนะมันคาบลึก
แม่นอยู่
มันบ่ตอด
ป๊าดเสียน้ำยาขนมแม่นบ่นะ เบ้อได้กินน้ำยาขนมปลาเข็งแล้วค่ะ
ที่ขั งไว้ซุ้มอยู่บ้านเด้
อยู่บ้าน4-5ตัว
เออพอเลย
ก็พอแล้วเด้อน่ะ
4ตัวก็พอแล้วได้
ที่ตัวโอ้ยแก้วตัวเดียวนึงเครื่องถ้วย
แม่นเนื้อมันหลาย
ยังมือละตัวเดียวเนี่ย
เออ
บอกย่างเอาไปขังไว้ยามบ่มีแนวกินบ่
บ่ต้องเอาดอกเบ้น
ปลาขาวน้อยติ
เออปลาอิหยังล่ะคือปลาขาวอัน
ปลาอันนั่นน่ะปลานวลจันทร์
บ่แม่นปลาขาวสร้อย
ปลาขาวสอยติปิ้งมันๆนี่นะ
เออ ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อย
เดี๋ยวเบิ่ง ปล่อย
ปล่อยโลด
ย่านมันเกิดเสาะ
ไปปล่อยท่า ตัวน้องปลาขาวสร้อย
คือปลาเค็งก็โยนต่ำเนาะ
<laughs> คิดว่ามันแข็งแรงแต่ปลาเข็ง
มันแข็งแรง
มันมีอหย่างละเฮืออันนั้นข้างหลังนั้นนู่นนะ แผงข้างหลัง
มันใจบ่สอมันบ่หัวใจวาย
เออด่ะ
ไปตกปลาเหมือน
เออ เอาหัวอาหารล่อปลา <laughs>
มันว่ามันบ่กิน
เออว่ามันกินหัวอาหารอิ่มมันแล้วมันกินเบ็ด
เออ
มันจ้างแหกบ่อิ่มปลาเต็มสระปะเนี่ย
เออ
วันนี้ก็ที่ตัวปลานวลจันทร์ลอยองค์ลงองค์เดงมา
อืม เมื่อวานนี้ล่าป่านวลจันทร์น่ะมันเตี่ยอ๋อ
อืม เสเอาแต่เนี่ย ต้มหัวมัน
อ
ต้มดูก
ผู้พันืแซ่บไร
ม
ตะพันโซดน้ำเพิ่น
เป็นยังเนี่ยคือแข็งเถอะเฮ้อว่าซั่น
ตุกินอันนั้นบ่
ความร้อยไหม
สุปบ่ นู้ปลากินหัวอาหารยายจัน
อืม
นั่นดึงบ่ทันแม่นบ่
อืม น้ำมันยังหลายอยู่ติ
เดี๋ยวปูว่าน้ำอีกหลาย แล้วเขาลงเทียน
หล่อนแล้วยายจัน
ปลาเค็งก็เศร้าสิแง่งแล้ว
<laughs> มันหยุดกินเฮาก็สิได้พอตั่ว
พุ่นเลี้ยงตอนเลี้ยง
แจ็คบอกให้ซื้อกระชังมาอีกสองกระชัง เพราะว่าลูกปลามันสิออกสิ้นเดือนไง
กระชังเฮาซื้อสำเร็จมาเลยติน่ะ
ซื้อสำเร็จกระชังละ700ไง
เฮามีตั้งแต่ยึดข้างบนมันซื่อบ่เอาลงไปแล้วก็ยึดตีข้างบน
แม่น
เฮาไปเฮ็ดในน้ำหรือเฮาเฮ็ดข้างบนน่ะกระชังมัน
แจ็คเอาไปเฮ็ดในน้ำไปมัดอยู่ในน้ำ
มัดในน้ำ
ต้องเอาขึ้นสูงกว่านี้อีก เอายังลักกินกูแต่หึง หัวแห้งหั่น
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปของ SawEsanBanthung ที่เป็นกำลังแรงใจให้กันมาตลอดกดแชร์กดไลค์
อู้นั่นเนี่ย
ปลาหลุด
บ่เห็นบ่ขาดอ่ะ
ค่ะเบิ่งภาพ จบด้วยภาพยายจันล่างมันเทศญี่ปุ่น จบคลิปด้วยยายจันล้างมันเทศญี่ปุ่น
ป้อเมียง
เออมันเป็นเสี้ยนดีแล้วด้วยนะเบ้น
เป็นเสียนดินแล้วฉันสิอยากเอาออกอยู่
โอ้โหเอาตะลากู้เขาแล้วก็เอามาออกรถ
คนซั่นแหละ
เออมากล
ก็
เดี๋ยวสิมากลน้ำตะลาตะลาสิมาขุดออก
บอกให้ยายต่อยนะว่ามาคนเอาเด้ออย่าให้ได้ไปคนไปให้กินซั่นดอก
หัวบักใหญ่เลยยายจัน
แมงนี่นะ
แมงบ่
ตัวแมงอยู่หรือ
แมงแมงบ่หลายดอก แมงเป็นบางหัว
มาค่ะ
หัวใหญ่
เพิ่นว่าต้มจั่งสิแซ่บสาวอีสานก็สิลองไปต้มเบิ่งต้มใส่เกลือสิมีรสหวานรสแซ่บบ่ <laughs> แต่ว่าสีเข้มนี่ดีเนาะเปลือกมันน่ะ เปลือกนอกสีเข้ม เพราะว่าเหงื่อหลุดวะนี่ <laughs> บ่รู้ว่าปลากินตัวนี้น่ะซาวๆ
บางแง่หลุดเนาะยกขึ้นมาเบิดแล้ว
เออ
เอาไปปิ้งมื้อแลง เอาบ่ยายจันเอาไปตื้มกับปลาใน นั่นเฮา ของปลา พอละ
ว่าเป็นปลาบ่ติดเบ็ดว่าหั่น
แล้วไปยายมีฮอดก้างปลา
เอา
<laughs> มันแมงเป็นเสี้ยนดินแล้วนะ
เอาปลามันติด
หัวใหญ่อยู่เป็นเสี้ยนดิน
ให้อาหารปลาปลอบใจเพิ่นแบบนี้